ครับสวัสดีและสบายดีพี่น้องเมื่อสุกุสุกอนเมื่อนี้มาพอๆกับเบาหลังพี่น้องเบาหลังมาโซนน้ำแข็งทุกคนเลยนี่โซนน้ำแข็งก็รักแล้วทุกคนมานก็เบาอิ่วคือเก่าปุ้ยได้เป็นเอฟซีเบาอิ่วกาแฟเมนมาเด็ดๆทุกคนเด้อแม่นเพราะว่ามาส่งน้ำแข็งกับเบาหลังพี่น้องฝากส่องเบาอิ่วเด้อฝากส่องเบาอิ่วรายงานลาซแนลฝากกดติดตามและกดไลค์ จงังไดนก็ฝากไปเป็นกาลังใจให้เบาวูนเด้อพี่น้อง erm. ครัับนหลงด้วยะฝากไปเป็นกาลังใจให้เบาวยวฝากไปกดติดตามเบาววิเด้อพี่น้องเด้ออันนี้เบาวรังกระลังทรงน้าแข็งลานนี้เรียบร้อยทุกคนนี <analytics apply. S 2> ่ลานหมูกระทะนี่นี่ลานนี่นี่นี่เบายวเพิ่นเขานะนำขึ้นทุกคนนี่นะครับเพิ่นเขานะนำขึ้นเพราะว่าอันนี้เ่าแบกจักกระสอบเบาวยวเมื่อกี้เนี่ยโอ้กระสอบโอ้กระสอบผูกนั่มล่งนึงเนาะ อันนี้เป็นปร้ชาะนิเวศสามเลยทุกคนเด้อเบาลังอันไายบรรยากาศยามเห็ุงานให้พี่น้องได้เบิ่งเพราะว่าเบาลังไม่ได้ออกไ<า>ปทางสี่ไ<า><ส>หลแมนบออันนี้อันนี้คือถนนของปร้ชาะนิเวศสามแมนบอไปอยู่อันนี้คือซอยปร้ชาะนิเวศสามแมนบออ๋อพดพี่น้องอันนี้คือแบบแบบหมู่บ้านเลยแม่อันน<อ>ี้นี่บอแบบหมู่บ้านเลยแล้วเป็นตลาดบอนี่นี่มีตลาดบอตลาดปร้ชาะนิเวศสามเขาห้องน่ะแมนบอ เรื่องต้นเช่าอยู่หลายชื่อกับข่าวกับอะไรพวกนขายเลยครับพี่รับวก็เป่าหลายหลายอย่างเลยโอ้แม่นบ่ปัสสาวะนี่แม่นอันนี้บ่กสิบเมนนี่ดเลยอ๋ออันนี้คือตลาดใหญ่เนาะเอออันนี้เป็นตลาดเป็นบ่เนี่ยปัสสาวะนี่แม่นสามอ๋ออยู่เนาะหนานกขย่างป้าต้องขุดมันคนมีนกขย่างเชียรเมืองเนาะมีได้นูไก่ย่างคนชิมามาแท้ต้นโพนี่พี่น้องเนาะอันนี้คือบาบลังกำลังสิไปส่งอยู่ร้าน ขายข้าวแกงทุกคนแหละลงหลังลงแบบว่าจากร้านหมูกระทะแล้วบอลังกันร่งสิไปส่งร้านเมืองแนีพี่น้องบรรยากาศยามเห็นงานบอลังก็บปได้ออกไปทางใดพี่น้องบอลังกับแบบว่าเออไม่เห็นส่งน้ำแข็งเราบาลทันลังแบบว่าถ่ายบรรยากาศยามเห็นงานแล้วก็เพราะว่าบไไปทุกคเมื่อนี้ก็บปได้แดดได้ทุกคนแบบว่าแบบบปได้แดดขึ้นเมื่อนี้ฮะอากาศหนาวๆลมวอยๆ ถ้าจิไปเปรียบเทียบชาวบ้านเฮาบ้านเฮาหนาวกว่ายังได้ยู่แถวไอ้ประเทศลาวหรือเปล่าอยู่แถวนอกแถวอีสานเนอกต่างจังหวันาะคือประเทศไทยบ่หนาวบ่หรือเ่าคือเนแถวกรุงเทพบ่หนาวทางฮู้ก็คอมเมนต์มาเด้อกันว่าบอกแน่ว่าหนาวบ่หรือเปอนแม่นครับไปเป็นเป็นเอฟซีเาอิวก็ฝากกดไลค์กดติดตามแล้วฝากเม้นมาบอกเบาอิวแน่เด้อทุกคนเด้อพุ่นพี่น้องบรรยากาศอันนี้เป็นแถวต้นไม้เพิ่นปลูกต้นไม้นี่พี่น้อง แท็กซี่อันตรายยิ่งธนาคารเราอินนี่เป็นติดตั้งเขาทานเในชาวตะการตะกี้อยู่บ้านเนาะต้นต้นอะไรเงี้ยเขาทานเนนต้นไม้นี่บ่โอ้ต้นอะไรบ้างเลยปาณอยู่หน้าแม่นบ่แม่นอยู่หน้าเมียบ่อยู่มีต้นละลางตัดพอทานพอทานเอาเงินนะสิบบาทแต่เขาขายกันอยู่บ้านเบายยูนะเขาขายกันกระสอบละเท่าไรพอทานสิบพันกีบเป็นเงินบาทจักบาทประมาณเดี๋ยวนี้ประมาณเจ็ดบาทสิบบาทประมาณเจ็ดบาทสิบบาท ปาแล้วได้จักระสอบบันนี้ในกันในในในอันเตาหนึ่งน่ะเอาวก็ได้สิบสอบโอ้หะ <c oughs> ลอยลอยเดียวลอยลอยเดียวปาบาลังกันลังมาหอดอันไพแดงปภาษานี่ไปสามเลยทุกคนนึ่เนี่ยหลุดไหมหอดพีได้พีน้องตอนนี้เอาวิวกันล่งนางอันั้เอาหนังแข็งมาตั้งไว้พี่น้องประมาณสิบสองลูกเพราะว่าลงหลานตรงนั้นไปเนี่ยตองขามไปนี่เพราะว่าเข้าสีแบกย่างขามไปพี่น้องเป็นหลานเหล่าพี่น้องย่อยได้หล่อ่ เก้าลูกลูกส e ิบสองลูกประมาณนี้เนาะขึ้นไปอือเรื่องง่ายเลยอันนี้พอนับปนผมเอาไปยืมเอาปนมาตั้งผมเด้อเอาไเด้อยปนลูกหนึ่งปนลูกนึ่งพอนว่าเขาต้องย่างก็ผุนเด็บพี่น้องย่างอีกไก่ย่างไปอีกแบกไปอีกกระสอบหนึ่งกับประมาณจะกี่รอบไอยู่นี่สามสิบโลได้สาโลโอ้ตัวนี้แม่พ่นี้นี่นี่นี่สามสิบโลตัวนี้ประมาณซาเนาะ บ่อนักแบกอ๋อเอาสองเลยบ่ออไอยู่จึงไ้ไหเนาะจึงไปไหววะน้องเบายู่กัลังสีแบกไปพี่น้องชเนี้มันคอมาได้ครับน้องแบบเมนบ่อเออที่แบน้ำน้น้สิไรีน้ะงสีเปียกเมนบ่อแต่ชีเนาะเออ เออเนีนัเพราะว่ามันส่ไรมาพี่มันบ่เออมันจเปียกหลาเออโอเคนี่พี่น้องกรอเากตเาเอ๋ออันนี้คือเบาวยิวเพิ่นสอนวิธีแบกน้ำแข็งเด้อพี่น้องเด้อมันจึเบ่เปียกหลายแมนแมนบ่ไรบ่ไรนมนั่ไรแมนแมนแมนกายโตเฮาอีกบ่ถึงโตเฮาออนี่พี่น้องนี่อันนี้คือ

นี่พี่น้องมันสินักรลยว่าเขาจะเปี่ยนประตูเขาเนาะอ๋ออันนี้คือเบาวยิ้วเิ่นสอนวิธีแบกน้ำแข็งเด้อพี่น้องเด้อมันจึงบ่เปียกหลายนี่นะจ่างกันที่ไ้เบื้อล่าง้บานทางแมนแมนบ่อไรบ่อไรนั่มนั่มไรแมนแมนแมนกายโตเฮาอีกบ่ถึงโตเฮาเออนี่พี่น้องนี่อันนี้คือเบาวลังกระลังแบกน้ำแข็งลงพี่น้องนี่พี่น้องป้าแมนบ่ไม่แอ้ป้าถุบถุบพี่น้องบันนกดาวแบบรถแก่รถพี่น้องบันนกดาวได้นะ บ้านนอกดาวบ่เพิ่นห้องนั้นแม่นบ่อประยูรแต่ว่าตัวเนื้อมีบ้านนอกดาวแต่ว่านี่ก็บ,บ้านนอกดาวมันมีล้อ,อเลยนี่โอ,อ้ไปได้นับ้นดอกดาวอันนี้เพราะว่ายัางเบาหลังมาถ่ายมื้อน,นีเบาหลังมาถ่ายตามติดชีวิตแรงงานลาวหรือว่าตามติดชีวิต กันของบาะ l a n ให้พี่น้องเลยเบิรงอัปเดตสตอรี่ในชีวิตแต่ละมื้อแม่นชีวิตการทำงานแหละว่าว่าอยู่ประเทศไทยใช้ชีวิตจังสีหน้าพี่น้องบางคนก็อาจที่บ่เป็นเราแบบงน้ำแกงเนาะแมนเบิรงตอนบาะ lang เด็ดเลยเนาะเบิรงตอนอายุซ้อนเมื่อกี้เนี่ยพี่น้องตอนอายุซ้อนตอนแรกโว้ยเปียกเปียกเป็นไรพี่น้องเพราะว่ายังเปียกสมามน้ำนี่แบกแบบแบ่บบเป็นเนาะแมนมามือแรกก็โว้ยจนี๋ยเราเอาเสือมาเปลี่ยนสองมือสามมือหมดเลย เปียกเลยคืออาบน้ำเลยมาเลยแม่นึงเปียกมาเลยนะแต่ว่ามันจัางวิธีแปียมือนกันจะเปียกอะไรเนาะแเปียกเป็นปลาด้วยว่การร้อนมันจะปียกนะครัอันนี้โอ้ยนี่พี่น้องอันนี้คือร้านตำแหลกพี่น้องอันนี้มาฮอดร้านตำแหลกมันบอไปเยอะั่นตกชุนตัแมนบ่โอ้ร้านตำแหลกพี่น้องร้านนี้เขาจะลงอยู่ประมาณแปดลูกเก้ารูปละเป็นดอกรอเบิ่งเบาอยู่วแบกไปพี่น้อง อันนี้สิเป็นก้อนใหญ่พี่น้องเพิ่นเอาก้อนใหญ่หลอดใหญ่นี่นี่น้ำแข็งหลอดไงเดี๋ยวสินี่น้ำแข็งป่นพี่น้องน้ำแข็งป่นไอนเีนเป็นน้ำแข็งป่นหลอดใหญ่หลอดน้อยนี่สิได้ยอยู่พี่น้องนี่บาลังกำลังหอดตลาดยาโม่เนาะทุกคนเนาะนี่ตลาดยาโม่เบายี่กำลังซื้อเขา่าหอละสามสิบบาทพี่น้องหอละสิบบาทก็มี คุ้มเลยพี่น้องซื้อกินนะปะ้าเต้าอิ่มเลยครับหนึ่งผลซื้อคคลาฮอร์เบายีเบาวอิวเ,าเาบาวลังกพลังซื้อเท่าแก่เพ่เลี้ยงมื่อน้องพี่น้องเลยมื่อนี้นี่เบาวลังเก๋าลำแข็งลงแล้วนะพี่น้องนี่เนี่ลำแข็งลงแล้วอยู่ตลาดยามโมพี่น้องมาส่งตลาดรานตลาดรานตอนนี้ก็ประมาณบ่ายสองครึ่งเลยพี่น้องเลยตรงนลำแข็ง อันนี้คือบรรยากาศบอกว่าตามติดชีวิตบาลังเหตุงานอยู่ประเทศไทยบางคนก็ถามว่าลําบากบก่แต่สําหรับบาลัางบ่งเคยลําบากเลยอันนี้เบายี่เพนเอาหายนเนาลทนนย,ทนนยทุกคนเนี่ยนี่สามห่อห่อละสามสิบบาทพี่น้องเบิ้งนี่มันเป็นห่อเนื้อหน่อยเลยทุกคนนี่มันเป็นห่อเนื้อหนยทุกคนนี่ห่อใหญ่คุ้มเนาะเบายี่เนาะสามสิบบาทมันวะคุ้ม้ะนี่กินกระยิมได้คนนด้อิม่มโอ้เออเพราะว่าเมื่อนี้เ่าแก่เพิ่นเลี้ยงพี่น้องเ่าแก่เพิ่นเลี้ยง สามสิบบาทเน <Allah> นี่เพ <c oughs> <บ>ิ่นเลี้ยงเออเมลน้าวล็ดี่ยบริกินได้เมอแดงนี่เพราะว่าเจ้าแก่บริเลี้ยงโอ้คุ้มได้สำหรับเบาลังเพราะว่าเนี่ยคุ้มนี่อันนี้อยู่หน้าประชาชนซื้อได้ทุกคนเลยนเนาะเซเว่นคนไล่